รีวิวที่น่าดึงดูดของ Hummer EV พลังบ้าระห่ำเต็มล้นไปด้วยความสนุกและเหนือชั้นในเอกลักษณ์ 1. ความทรงพลังที่ก้าวข้ามความคิดเดิมๆ Hummer EV ติดตั้งระบบขับเคลื่อนหลายมอเตอร์ ให้แรงบิดสุดโหดพร้อมการเปิดโหมด What to Freedom ที่ทำให้รถพุ่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน 3.6 วินาทีรวมถึงมีแรงม้าและแรงบิดสูงสุดในระดับที่ทำให้รถยนต์ทั่วไปดูหมดค่าลงทันที 2. ความเร็วทันใจเสมือนรถสปอร์ตรีวิวจากมอเตอร์เทรนด์ระบุว่ารุ่นไตรมอเตอร์ทำ0ถึง60 ไมล์ต่อชั่วโมง ได้ใน 3.4 วินาทีเสริมบุคลิก เกินจริงแต่สนุก ที่ทำให้คนขับยิ้มไม่หยุดและ Business Insider เล่าว่าการได้ลองขับเจ้า Hummer EV เป็นความสนุกและบ้าบิ่นที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นกับ Hummer 3. เทคโนโลยีขั้นเทพและการควบคุมที่ฉลาดล้ำ Hummer EV มาพร้อมระบบขับขี่มั่นใจอย่าง Super Cruise Hand Free ที่เสถียรและแม่นยำทั้งในโค้งและบนทางตรง และระบบหน้าจอ Infotainment ขนาด 13.4 นิ้วรวมกับมาตรวัดดิจิทัล 12.3 นิ้วให้กราฟิกสวยงามใช้งานง่ายมีข้อมูลออฟโรดมากมายส่วนผู้ใช้ใน Reddit ต่างพูดว่า Hummer EV ประมวลผล UI ได้ดี โดยหนึ่งในผู้ใช้งานเปรียบว่า ผมมีโมเดล Y แล้วแต่ขอ Apple CarPlay ดีกว่า Tesla UI 4. ควบคุม 4 ล้อและ CrabWalk ที่เด้งดึงระบบ 4 ล้อหมุนได้ 4 Wheel Steering ทำให้ Hummer EV เลี้ยวได้แม้อยู่ในพื้นที่แคบบางครั้งลดการโยกโคลงลงอย่างเห็นได้ชัด CrabWalk นั้นคือฟีเจอร์เด็ดที่ให้รถ เดินแนวเฉียง ช่วยในสถานการณ์ที่รถปกติไปไม่ได้ 5. การออกแบบภายในที่บาลานซ์ระหว่างหรูหราและทนทาน ภายในของ Hummer EV ใช้วัสดุคุณภาพหรูหราแต่ยังทนต่อการใช้งานทั้งเบาะหนังเย็บตะเข็บด้านคาร์บอนไฟเบอร์และหน้าจอ Infotainment ที่สร้างประสบการณ์พรีเมียมอย่างได้ผล 6. ประสบการณ์ใช้งานจริงจากผู้ใช้ใน Reddit คนหนึ่งกล่าวว่าเคยขับ H2 มาก่อนแต่ Hummer EV สามารถควบคุมได้ดีขึ้นมากจนทำให้รู้สึกว่าไม่ได้ขับรถหนักเท่าที่คิด มันเข้าโค้งดีกว่ามาก มีระบบขับ 4 ล้อหลังช่วยจอดง่ายกว่า H2 อย่างมาก และอีกคนแชร์ว่าเปลี่ยนจาก BMW X5 มาเป็น Hummer EV แล้วรู้สึก สนุกกับการขับมากๆ 7. ความรู้สึกโดยรวมยิ่งใหญ่แต่เต็มไปด้วยรอยยิ้มมอเตอร์เทรนด์สรุปว่า Hummer EV เป็นรถที่ไร้เหตุผลแต่ทำให้คุณยิ้มได้ อย่างไม่ต้องสงสัยอีกบทความระบุว่ามันเป็นค็อกเทลพลังงานรวมของเทคและการออกแบบบ้าคลั่ง ที่บอกว่ามันเกินพิกัดแต่นั่นคือสิ่งที่ทำให้เราหลงรัก ขีดขีดขีด สรุปเรื่องราวในภาพรวม ประมาณ 600 คำ Hummer EV คือที่สุดของความบ้าระห่ำในโลก EV ที่ไม่ได้มาเพื่อให้เข้าท่าทุกคน แต่เพื่อให้คนขับรู้สึกถึงพลัง ความพิเศษและความบ้าบิ่นของมันตั้งแต่แรงบิดมหาศาลอัตราเร่งที่เร้าใจระบบ CrabWalk ที่ไม่เหมือนใครไปจนถึงเทคโนโลยีสุดล้ำอย่าง Super Cruise และจอ Infotainment ที่เต็มไปด้วยสาระและความสนุก ภายในรถสวยหรูแข็งแรงและออกแบบมาเพื่อให้ผู้ขับขี่รู้ว่าตัวเองกำลังอยู่ใน สัตว์ประหลาด EV ที่เหนือชั้นแม้ว่าบางคนอาจเห็นว่ามันใหญ่ไป หรือไม่เหมาะกับการใช้งานทั่วไป แต่ผู้ใช้จริงหลายคนกลับพูดว่า มันสนุกเกินบรรยาย เป็นรถที่คุณไม่จำเป็นต้องใช้ประโยชน์ มันคือสไตล์ คือความรู้สึกและความแตกต่าง หากคุณรักความไม่ธรรมดาและอยากสัมผัส EV ที่สร้างเสียงหัวใจเต้นแรงกว่ารถสปอร์ตหลายคัน Hummer EV คือคำตอบที่น่าหลงใหลอย่างแท้จริง